สวัสดีจ้า ยายมาหาเก็บ ดอกแคไปไว้ โบสีก็มาหยุดด้วย พาดูสวนด้วยจ้ะ สวนตอนเย็นๆ นอนหลับแล้วนะ สวนตอนเย็นๆผักชะอมย่านอนหลับแล้ว ชะอมย่านอนหลับแล้ว กำลังแตกตะปูตะปิดีจังเลยเนี่ยชะอม กำลังสลัดใบ เหลืองๆนะเดี๋ยวเขาก็สลัดใบออก ทิ้งเดี๋ยวเขาก็ออกยอดใหม่ หรือกำลังจะออกยอดนะนี่ เต็มเลย ดูดิ ไหนเนี่ย ดูสวนตอนเย็นๆ โอ้ กำลังจะออกยอดอยู่กำลังแตกดีจังเลย อันนี้ก็จะเป็น ผักกาด โอ้เดี๋ยว ออกดอกดีจังเลยมีลูกแล้วเดี๋ยวเขาแก่เราก็มาตัดไปไว้ หว่านใหม่อันนี้จะเป็นกวางตุ้งนะเนี่ย เยอะเลยตรงโน้นก็เหมือนกัน จะอมกำลังจะออกยอดเต็มเลย หน้าแล้งอะนะ เดี๋ยวเขาก็ออกยอดให้เรา หน้าแล้งนี่แหละหมด หนาวแล้วก็เริ่มละ ย่าลองเอาย่าเอาไอ้พันนั้นมา หว่านไว้ขึ้นไหม ขึ้นอยู่ ขึ้นเต็มอยู่เหมือนกันนะ ผักปัง เอาผักปังมาหว่านไว้นี่ ใช่หมดแล้วเนี่ยขึ้นกำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ย <coughs> 4 5 9พาดูสวนตอนเย็นๆ กำลังจะแตก ชะอมตะปุตะปิเต็มเลยจ้ะ ทางข้างนี่ก็ทางกลางร่องนี่ก็ปลูกหว่านผักกาดไว้เหมือนเดิมเนี่ยกำลังจะขึ้นเต็มเลยนะ ผักกาดกวางตุ้ง ชะอมก็กำลังแตก แตกดีจัง ดูสวน ชะอมก็นอนหลับ พอตอนเย็นมาเขาจะหลับนะชะอมอะ พอช่วงเย็นแล้วเขาจะหลับ เขาจะนอนหลับใบเขาหุบหมดแล้ว แต่เขาก็กำลังสลัดใบใหม่นะ สลัดใบใหม่ สีเหลืองๆนะเดี๋ยวเขาก็ร่วงหมดเนี่ย ร่วงหมดแล้วเขาก็แตกใหม่ชะอม ชะอมหญ้าปลูกไว้เป็นแถวเป็นวันนี้ แถว กลางก็ ปลูกผักกาดไว้เหมือนเดิม เนี่ยจ้ะ ร่องชะอม ชะอมก็กำลังจะแตกตะปูตะปิเต็มเลย ถ้าถึงหน้าร้อนนะ เขาจะเยอะ เขาจะออกหน้าแล้งนี่แหละ พอตกแล้งแล้วเขาจะออกดีเห็นไหม เต็มเลย ออกเต็มเลยจ้ะถ้าหน้าแล้งละเริ่มออกละ จะได้ ขายชะอมกันหน้าแล้งนี่แหละ ราคาก็ดี ราคาดีด้วยหน้าแล้งอ่ะ นี่กำลังแตกเต็มเลยตะปูตะปิ เพิ่งเก็บเมื่อวานนี้ ก็ปลูก พริก ใส่ไว้ เราอยากกินพริกเราก็ได้กินพริกเนาะปลูกไว้ มีอะไรเราปลูกไว้เพราะว่ายังไงเราก็ได้รดน้ำเนาะ รดน้ำผักอยู่แล้วไงรดน้ำไอ้ ชะอมเนี่ย กำลังแตกดีจังเลยชะอม เริ่มแตกดีแล้ว แตกดีจังเลยไม่ได้มาดึงหญ้าออกให้จากกกชะอมอ่ะ <coughs> พาดูสวนตอนเย็น เดี๋ยวไปเก็บไอ้นั่นก่อนเก็บดอกสโหน่ไว้ก่อน เช้าได้ดอกแคแล้วนี่ ดอกแค เดี๋ยวเก็บดอกสโหน่อีกก่อน เหลืองเต็มเลยหน้าแล้งดอกสโหน่ก็ไม่สูงนะสโหน่ก็เตี้ยอีกเหมือนเดิม สโหน่ก็เตี้ยเตี้ยสโหน่ ดอกใหญ่นะสโหน่ไอ้ นั่นน่ะ ปู่ก็บอกฉีดฮอร์โมนให้ ไอ้คนนั้น ฉีดฮอร์โมน ก็ฉีดไปเถอะ ยาก็เด็ดอันนี้ยาไป ไม่เอาเยอะเอาแค่พอ กิน แค่นี้ก็พอแล้ว จีบได้ไหมครับ สุดสวยว่าสั้นทักทาย ว่าสั้นฮะ เอาเก็บ จะไปเก็บตรงนั้นหน่อยนึง ไปเก็บ ไอ้พันนั้นหน่อยนึง ป้า เก็บดอกสโหน่หน่อยนึง มะเขือก็มีนะ อยู่มะเขือต้นน้อยๆมีลูกนี่ เอาซะเลยเอาไปไว้ต้มกินดีกว่า โอ้ไม่สวยไม่เอาเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้เอา ทิ้งไปเลย เอาที่ สวยๆดีกว่า มะเขือ ลูกนี้ก็ไม่สวยไม่เอา ลูกนี้ ทำอะไร ได้กิน พืชเป็น อ้าว เก็บดอกสโหน่จ้า เก็บดอกสโหนยามเช้า ก็ดอกสะเดาบานตอนเย็นๆ แม่ดอกสโหนบานเช้า พอดอกสะเดาบานตอนเย็นๆ ถั่ว เอาลูกเล็กไปกินดีกว่า เอาลูกนี้ไปกิน ลูกนี้โตแล้วเนี่ยลูกนี้กำลังแกงเลยนะเนี่ย ฟักทอง ขนาดนี้เอาไปแกงเอาไป ต้มจิ้มพริกได้เนี่ย ต้มจิ้มพริก ไปกลับบ้านเถอะ นั่นนี่ป่ามะเขือ อย่างรกยังไม่ได้ตัดหญ้าให้ ต้นชะอม ชะอม ไป กลับบ้านเถอะพอแล้วไม่เอาเยอะ แค่นี้ก็กินกันไม่หมดสองตายาย ไม่เอาเยอะ เอาแค่พอกิน ฟ้า ตะวันตกดินแล้วนะเนี่ยฟ้าแดงแล้ว ดินฟ้าแดงแล้ว ชะอมนอนหลับแล้ว ชะอมพากันนอนหลับแล้ว เข้าบ้านเถอะ นอนหลับดีกว่า คนก็นอนหลับดีกว่า ใช่ไหม โอ้ อ๋อก็ แก่ ไปต้มกินเช้า เก็บผักไปต้มเช้า มะเขือต้นหน้าบ้าน ต้นแค่นี้ก็พอกินเนาะ ดกเนาะ มีอีกไหม โอ้มีนี่ มีไหม มีจริงด้วยนะ พวงชมพู ต้นพวงชมพูนี่เขาสวยจริงๆเนาะ ดอกเขาจะสวยมาก ไปเก็บ ผักไว้ กิน เช้าแล้วกลับบ้านกัน ย่าลงไลฟ์แล้วจ้ะ ย่าไม่ ไลฟ์นานวันนี้ไลฟ์แป๊บเดียว สวัสดีทุกกำลังใจนะจ๊ะที่แวะเข้ามา ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้า สวัสดีจ้า